เริ่มยังเริ่มแล้วมา ทุกคนวันนี้เป็น day ที่เท่าไหร่แล้วไหนกดดูหน่อย day ที่ 16 นะคะ กับเงิน1,700,000นิดๆนะ เงินล่อยหล่อลงอะ่ะ เราไม่ค่อยทำเงินนะคะ เน้นเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะเก็บมาแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องนะคะ ไม่ได้เอาไปขายเท่าไหร่ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่ม วันนี้เรามีแผนจะทำอะไรบ้าง คลิปที่แล้วเนี่ยไปลงใต้ทะเลมาใช่ไหมคะ สนุกมากเลย วันนี้ก็กะว่าจะไปลงใต้ทะเลอีก แต่ว่ามันมี rank เมือง up นะคะ จาก rank F เป็น rank E นะคะ ก็วันนี้น่าจะไปเปลี่ยน look ไหม ไหนขอเราเปลี่ยนชุดก่อน เอาเป็น <laughs> ใส่ชุดชั้นในแบบนี้ไปเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปชุดนี้เลย <laughs> น่าเกลียดไหม ไม่หรอกมั้ง เห็นพี่เอกเขาก็เดินล่อนจอนทั่วเกาะนะ เราไปชุดนี้แหละ เราจะไปซื้อชุดใหม่กัน แล้วก็มีสัตว์ให้เลี้ยงด้วยนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมาย แต่อันดับแรกรดน้ำก่อน เฮ้ย วันนี้ลมแรง ลมแรงอย่างนี้ต้องเจียดเวลาไปตกปลาด้วยนะคะ เพราะปลาบางตัวเนี่ยมีเฉพาะช่วงเวลาที่ลมแรงเท่านั้นนะ
เอา cauliflower กองนี้ก็ได้ละ โอเค เดี๋ยวปล่อยน้องไก่ของเราออกมาก่อนนะ ได้เดินเล่น น้องวัว1 2 3ด้วย รดน้ำต่อ อุ้ย กดผิด ตกใจหมดเลย อ้าวน้ำหมด อยากทำสปริงเกิลไวๆอ่ะ
อุ้ยได้ลาชมิลแล้ว ขอบคุณครับน้องวัววัว แข็งแรงสุขภาพดีนะ เดี๋ยวเอาไข่ เราไม่ได้ไปเก็บไข่หลายวันแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเก็บไข่น้องไก่ก่อน โอ้ไข่เต็มเลย น้องไก่ก็มี หัวใจมาให้เราหนึ่งดวงนะคะ อุ้ยสนุกวันนี้น่าจะได้ทำอะไรหลายอย่าง อู้เรามี bronze kelp เอามา 5 อันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านบีชชาร์ก มีจดหมายมา มาดูซิใครส่งจดหมายมา จดหมายจากสกอตนะคะ ส่งมาอัปเดตเรื่องของ Kickstarter นะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะรออัปเดตเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จากแอนโทนิโอนะคะ ส่งมาบอกว่า White Flamingo will be opening แล้วนะ ให้ไปดูให้ไปลองชุดได้นะคะ ว้าว แล้วก็คนนี้จากคุณหลิงนะคะ เฮ้ย อันนี้คือ Auto Fertilizer นะคะ ที่ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ เขาเรียกอะไรที่ใส่ปุ๋ยอัตโนมัตินะคะ ขอบคุณครับ เอามาใส่ นี่แน่ทีนี้เราก็ craft ปุ๋ย craft ปุ๋ย craft ได้1ชิ้นถ้วน แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเข้าไป แต่นี้เราปลูกไว้แล้วอะมันน่าจะไม่ได้ใช้แล้ว โอ้น้องไก่หลับ คอแลหลับเหรอ น่ารัก โอเค 8:30แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา warp มาที่ lookout นะคะ แล้วก็เดินมาจนถึงที่ Beach Shark นะคะ ประมาณตรงนี้เนาะ
จับหน่อย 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 โอเค ยังทันนะ
โอ้ยจับแมลง เฮ้ย น่าสน เอามาก่อนเลย5อัน
นี่ไงไว้ล่อแมลง นี่ไง นี่ไง มันไม่รกบ้านเมืองเขาเหรอเนี่ย นี่ไงโอเค เราจะได้ไม่ต้องจับเอง
แวะตกปลาซะหน่อยไหมวันลมแรง มันต้องมีปลาใหม่ๆ
ตกไม่ได้ติด ติดข้ามน้ำมัน
วันนี้น่าจะไม่ได้ลงมหาสมุทรนะคะ น่าจะตกปลา เดี๋ยวจะไปตกให้ทั่วน้ำเลยนะคะ มีน้ำที่ไหนตกที่นั่น เย่ อู้ปลาตัวใหม่ เห็นไหมล่ะ มันจะมีปลาใหม่ๆให้เรา ถ้าสภาพอากาศไม่เหมือนเดิม เอาเบ็ดมาอัพหน่อยจ้าซันนี่ เอ้าอย่าบอกว่าปิดนะ เอ้า โธ่เอ๋ย ซันนี่ยังไม่ปิดวันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปอัพที่คุณหลิงนะคะ พูดซ้ำ2รอบละ โอเคไป ไปหาคุณหลิง มาดูชุดใหม่ดีกว่านี่ เปิดยัง เปิด10โมง อ้าว แล้วร้านเสื้อปิดวันนี้ แล้วเราล่อนจ้อน ขอโทษทุกคนค่ะ <laughs> ขอโทษที่ต้องเห็นน้องแพนล่อนจ้อน เดี๋ยวเราหาจุดวาร์ปนะคะ แล้วก็วาร์ปไปใส่เสื้อผ้าที่บ้าน แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว แวะหาคุณหลิงก่อน คุณหลิงเขาก็เป็นนักดำน้ำเขาคงไม่ถือ เรื่องใส่บิกินี่เดินทั่วเกาะหรอกมั้ง สุริยา ไปไหนอะ โอ้หวัดดี You look good <laughs> love confident keep it up <laughs> ขอบคุณนะ สุริยา อ่ะ สุริยาเข้าไปแล้วเหรอ เดี๋ยวให้ดอกเดฟเฟเลีย เดฟเฟลิโอ ชื่ออะไรนะ สุริยา สุริยาเราก่อน นายชมเราอ่ะ เอ้ย หรือว่าเราจะเปลี่ยนมาจีบคนนี้ดี เอาไป ใจดีมากเลยขอบคุณ แน่นอน ขอบคุณที่ชมเหมือนกันนะ ทำไมน่ารักจัง ดูสิ อ๋อ ไอ auto fertilizer สามารถอัปเกรดได้ ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วยนะคะ เราต้อง craft ไอ้นี่ก่อนโซลาร์เซลล์ แล้วก็ใช้แร่เงิน แล้วก็ใช้ scrap นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าใช้ของมากขึ้นเนาะ แล้วก็ใช้สาหร่ายที่หายากขึ้น ตอนนี้ไปเคาะฟอสซิลนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่เราน่าจะอัปเดตพวกนี้ได้ อัปเดตอันนี้ได้ ถ้าเราอัปเดตแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้พืชผักของเราเนี่ยติดดาวมากยิ่งขึ้นนะคะ 2,000 บาทอัปเกรด โอเค ขอบคุณคุณหลิงมาก อ๋อ เราไปดูร้านแซมก่อนไหม ว่าเขามีเมล็ดมากขึ้นอะ
โนอา <laughs> ไปใส่เสื้อผ้าไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปใส่ peony turnip อ๋อมี soybean seed นะคะ ซื้อมาสัก10โอเค แล้วก็มี cucumber ด้วย เอามาสัก8โอเค มีดอกป๊อปปี้ เอามาสัก10มี radish
Banana seedling ต้นกล้วย Planting in spring or summer grow 10 day ต้องขุดดิน2คูณ2เอามา
1ต้น แล้วก็ต้นพลัม1ต้น แล้วก็ต้นแลมบูแทนต้นเงาะ1ต้น
แค่นี้นะ โนอาพูดเราเสีย self เลยอะไปใส่เสื้อผ้าก็ได้ รอ adopt สัตว์ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะเลี้ยงน้องกระต่วยได้หรือเปล่า อีมิลลิเจอ cutscene นะคะ
สวัสดีแพนเค้กดีใจที่สามารถทำได้นะเราไม่ใส่เสื้อผ้าผู้หญิงด้วยกันไม่ถือเนาะ นี่นะ แต้มนี้จะเรียกว่า Merit Point
สามารถได้แต้มนี้ได้โดยการไป complete errand post on the town board นะคะ อ๋อไอที่แพนถามไงว่าไอ้แต้มนั้นคืออะไร แต่ว่ามันมีเพิ่มอีกนะ การที่เราเข้าร่วม festival แล้วก็ไป winning mini game อะไรเงี้ย หรือแม้แต่ตอนที่ town rank เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้คุณได้คะแนน merit point ด้วย แล้วเราแข่งมินิเกมแพ้ <laughs> ยกตัวอย่างเช่น แต่เธอก็ดูเหมือนว่าจะได้ไปแล้วไม่ใช่หรอ ไหนดูสิแพนเค้กแพนเค้กใช่แล้ว เธอได้รับ 40 merit point ไปแล้วนี่ จากการเข้าร่วม Cherry Blossom Festival โอ้จริงเหรอ พวกเราก็จะนำระบบนี้นะคะ ไปบอกทุกคนเลย ทุกคนจะได้เข้ามาร่วมใน community นี้นะคะ นี่ Merit Exchange Counter นะคะ สามารถที่จะเอาแต้มเนี่ยมาแลกเป็นของได้นะ เชื่อฉันมันคุ้มค่าแน่นอน แลกอะไรเรามีอยู่ 40 คะแนน เรายกนิ้วโป้งด้วย น่ารักไหนลองเดินไปดูสิโอ้จาก F เป็น E แล้วนะคะ Coral Hero Scarecrow อุ้ย อุ้ย ซื้อมาแล้วเหรอ กดผิดอะทุกคนมือลั่นอะจะซื้อทำไมมัน1คูณ1แต่งสวยงามมากกว่า เอ้าทุกคนกดผิด แล้วแพงด้วย จิบหาย จะซื้อจะเก็บไว้นี่ stamina food ดิ โห เซ็งเลย กดผิดอะทุกคนไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว Unlock Coral Hero Scarecrow Crafting อ๋อ มันเป็น recipe ด้วยซ้ำโอ้โห แล้วดูใช้แร่ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอนาคตยังไงเราก็ต้องไอ้นี่อยู่แหละ ขอเลี้ยงกระต่วยหน่อยดี เราต้องซื้อบ้านกระต่วยก่อนนะคะ นี่ ซื้อมา โอ้โห กระเป๋าจะเต็มแล้ว แล้วก็ adopt กระต่วย pet house เหรอ โอเค เอามา Adopt ก็มีแล้วไง นี่ไง pet house แล้วก็ pet bed หรือว่าเราต้องไปตั้งก่อน โอ้โห หลายสิ่งเวอร์ แต่ว่าไอตรงศูนย์ตรงนี้มันเปิดตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยมา โอเคไป ทำงานในสวนดีกว่า แต่กลัวทุกคนจะอุจจาตา เดี๋ยวแพงขอกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ <laughs> ขอโทษทุกคนด้วย หรือว่ามันเปลี่ยนได้เลยไหม โอ้ มันเปลี่ยนได้เลยนี่ อ๋อ ขอโทษทุกคนแพนไม่รู้ อ๋อ มันเปลี่ยนได้เลยเนาะ ใครส่งจดหมายมา จดหมายจากอลิสนะคะ ให้สูตรทำอาหารมา ขอบคุณ
Mint jackfruit pie นะคะ ขอบคุณครับ โอเค มีเมล็ด soybean เดี๋ยวปลูกอะ เดี๋ยวต้องไปเอาเคียวด้วยนี่ ใช่ไหมไม่ใช่เคียว ขวาน
มันกินเข้ามาตรงนี้แหละ เดี๋ยวแพนว่าแพนจะย้ายฤดูหน้านะคะ ฤดูนี้น่าจะไม่ทันละ ฤดูหน้าจะย้ายสองสิ่งนี้มาไว้ซีกนี้นะคะ แล้วไก่จะไว้ตรงนี้แล้วก็เล้าวัวจะย้ายลงมาด้านล่างนิดนึงเนาะ เพราะว่าแพนจะให้ความสำคัญกับการเลี้ยงสัตว์มากกว่าการปลูกพืชนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฤดูนี้ก็ ทำการปลูกพืชไปก่อน เคลียร์ มี cucumber 1อัน scarecrow อู้โอ้โห นี่อย่างกว้างเลย กว้างกว่าไอตัวนี้อีกอ๋อ รัศมีมันเท่ากันกับไอตัวที่ซื้อจากร้านเบน แต่ว่าเรา craft ได้เองแล้วก็เป็นลายน่ารักนะคะ โอเค decorate นี่วางไว้ใกล้ๆเลย โอเค น่ารัก น้องกระต่ายจะอยู่ข้างๆเรา เอา อันนี้ออก โอเค เอา pet house วาง
ทำไมวางไม่ได้อะ เอาวางได้ละ
โอเค ไปที่ร้าน Blacksmith นะคะ มีขยะ 11 ชิ้นใส่ไว้ โอเค เดี๋ยวแพนจะเอาจอบไปอัพนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัพเราต้องปลูกไอ้นี่ก่อน ปลูกต้นไม้ โอเค 4 โมงแล้วอ่ะ จะไปทันไหมเนี่ย ไปที่ร้าน Blacksmith นะคะ ปิดยัง ปิดยัง ยังไม่ปิดนะ ลาฟาเอลมาเอาอุปกรณ์ เย้ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้นะ ฝากด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา โอเค ทีนี้เวลาเหลือแพนจะไปตกปลานะคะ ตกปลาวันลมแรง โอเคได้ red snapper อันนี้เราเคาะได้หรือยังนะ น่าจะได้แล้วปะ อุ้ยได้แล้วด้วย ขอบคุณครับได้แร่ทองมา10ทิลาเปียไหมทิลาเปียไหม เย้ ขอบคุณครับ มันตอนเย็นแล้วหลัง6 โมงพระอาทิตย์ตกอะก็น่าจะเป็นปลาชนิดใหม่แล้วนะคะปลาที่แบบออกหากินตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้ตัวใหม่หรือเปล่า พออัพแล้วรู้สึกว่าตกง่ายขึ้นขอบคุณครับได้มาแล้วอะ ลองไปที่เหมืองดูนะคะ มาตกปลาครับผม อุ้ยอ๋อได้มาแล้วตัวนี้ มาดูร้านลิงจ๋อสิขายอะไรบ้าง ลิงมีอะไรมาหลอกขายเราหรือเปล่า โอ้ยน่ารัก โอ้โหตกหลุมรักเอาเลย ไหนใส่ยังไง นี่ โอ้ดูดิ เราเหมือนตัวสลามในเหมืองเลย เดี๋ยวตกตรงนี้จนถึงสัก2 ทุ่มแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวแพนจะย้ายไปตกที่ลูกเอานะคะ มีแต่ขยะวันนี้ดวงไม่ขึ้นเลย เอ๊ะ ปลาเดิมๆไม่เอาแหละ ไปที่ลูกเอาดีกว่า ไม่หนุกเลยเนี่ยตกได้แต่ขยะเนี่ย
ย้ายที่ย้ายที่ โอเค
โอ้ดิ้นแรงมากปลาตัวใหม่แน่นอน ตัวใหม่แน่นอน แมคเกอร์เรลเวอร์ เอาไปใส่ในซอสมะเขือเทศทำปลาป่องอะไรเงี้ยออกมาทำไมเอ่ย ในหอย
ปลาตัวใหม่แน่นอน pattern ดิ้นประหลาดมาก
ได้แล้วอี jellyfish ขอบคุณครับ Ruby Red Dragonet ตัวนี้ได้แล้วอู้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  เพิ่งเห็น เหนื่อยแล้วอะดิ เรากดง้างเบ็ดไปแล้วด้วย โอ้เราได้ปลาด้วย โหตัวนี้ดิ้นใหญ่เลย ติดลบ20แน่นอน เย้วู้ ปลาไหล นั่นไงเข้าโรงพยาบาลบอกแล้ว <laughs> โอเค ได้คะแนน merit point นะคะ มันง้างไปแล้วอะดิเมื่อกี้ ได้ซูชินะคะ craft ซูชิ แล้วก็อลิสบวกหัวใจ1ได้เงิน600กว่าบาทนะคะ โดนหมอดุอีกแล้ว <laughs> เขาขอโทษคุณหมอ แพนเค้ก <laughs> ตื่นแล้วเหรอ ตื่นเลย เราได้พลังงานมาครึ่งเดียว ขอโทษ โถเอ๋ย งั้นเล่นต่อเนื่องไปเลยแล้วกัน นี่เมล็ดที่เราปลูก โอ้ยรดน้ำอีกแล้วทุกคนเหนื่อยจุง มามามา รดให้เสร็จ เสร็จแล้ว หรือเราควรจะผลิตสปริงเกิลไหมทุกคน มันจะได้ประหยัด เอานี่ เราสร้างแท็บได้แล้ว เอามา ได้ทั้ง4ชิ้น
รู้สึกว่ามันต้องติดกับไอ้ต้นสนต้นพายหรือเปล่า ซึ่งแพนไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะคะ ติดมั่วๆไปก่อน นี่ โอเค ตรงนี้ โอเค
ทุกคนเราคราฟกล่องนี้ได้อะมันเก็บได้40ช่องนะคะ กล่องนี้มันเก็บได้20เราคราฟมา2อัน แล้วเดี๋ยวเราจะรื้อเอาของย้ายของเก่าไปไว้ของใหม่นะคะ โอเคแล้วเอากล่องไปขาย โอเคกระเป๋าเราโล่งแล้วทุกคน ไปที่ศาลเจ้า แล้วเดี๋ยววาร์ปกลับมาที่บ้านนะคะเราก็พ้นไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ อะไรที่มาบริจาคทีก็บริจาคเลย
นี่ปลาไหล ตัวนี้คืออันนี้ อันนี้
อันนี้ อันนี้ โอเคยังไม่สำเร็จสักอันหนึ่ง อันนี้มีซีโซ โอเค บริจาคของจ้า diamond pom pom crab เอ้ยกดไปแล้วดิ marble บริจาคไปเถอะ โอเคได้ new reward นะคะเป็นอู้ ได้ของจากเหมืองนะเนี่ยของใช้จากเหมือง โอเคไปไปไป ทีนี้แพนว่าวันนี้แพนจะไปเหมืองนะคะสกอตไปไหนเราบริจาคให้ museum ตั้งเยอะ ดูทำหน้าไม่ค่อยสบลม แวะมาร้านพาโบลก่อนนะคะมาเอาไอ้จอบของเราเนาะ ขอบคุณค่ะมาเก็บทองแดงจ้า จะไปทำบ้านผึ้ง มีแร่ไหมครับ โอ้โหไม่มีแร่เลย ชั้น14คนบนชั้น14เป็นยังไงบ้างครับ ประชาชนชาวไทยเป็นห่วงคนบนชั้น14ครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่มีแร่ ในวันนี้ก็ลงเหมืองละ เดี๋ยวไปลงเหมืองน้ำนะคะ ลงเลยดีกว่า <laughs> ดูดหินครบแล้วลงเลย
โอ้โหอีกชั้นหนึ่ง ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดนี่แน่ เย้เจอทางลงด้วย มีแร่ไหมเอ่ย เอออย่าเพิ่งสนแร่เนาะ ค่อยมาฟาร์มวันหลัง โอเค ถึงชั้นที่40แล้ว แร่ทองเปิดแล้วทุกคน เย้ เหมืองลมที่จะให้แร่ทองกับเรา
ขอบคุณครับ มาปลดปล่อยใจแอนกันเถอะ ให้อะไรเรา ให้จามุ ขอบคุณค่ะ ห้าทุ่มยี่สิบแหละ โอเค ปลดปล่อย ยักษ์กันเถอะ
ยักษ์ตัวที่แล้วชื่อกล็อก ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย โห คลิปนี้2วันเล่นไป2ชั่วโมงแล้วนะคะ <laughs> ชิปเทน
วิ่งอารมณ์ดีมาเลย ทำได้อีกแล้วมนุษย์ ทำลายอาถรรพ์ Free Water Giant is now see you shore above ไปเจอด้านบน ไปไปไป นี่ ตัวเล็ก กอง อันนี้ชื่อก๊อก อันนี้ชื่อกอง Chieftain กอง can move กองขยับตัวได้ดูดิ เออ เต้นอาราบิก 1 2 3 <laughs> Chieftain แล้วคนอื่นๆล่ะ กล็อกก็กลับไปที่ village แล้ว กลู is น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ชื่อกลู ใช่จริงด้วย ปลดปล่อยกลูหน่อยได้ไหม Of course I will โอเค I thank <laughs> ไม่ได้มีแค่กลูนะ ยังมีอีกคนนึง Chieftain เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ไปพักก่อนเถอะ ไปกอง ขอบคุณอีกครั้งนะมนุษย์ กุมกุมบายบาย <laughs> กุมกุม
ดึงดึง อารมณ์ดีเริงร่าเลย ชิปเชน เราคุยกับมนุษย์ได้แล้วเหรอ ใช่ เฉพาะมนุษย์คนนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่วิลเลจ <laughs> ไปเมาเรื่องของเรา
เย้ ปลดปล่อยไปแล้ว2 เดี๋ยวขอลงเหมืองนี้เผื่อมีลงแค่ชั้นเดียวพอ เผื่อมีแร่ทองให้เราเก็บหน่อยนะคะ นี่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 เห็นอยู่ ฟาร์ม โอ้โห มีแค่นี้ อุ้ยนี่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  มันแน่นมาก ต้องทุบ3ครั้ง โห ทุกคนนอนไม่ทันเที่ยงคืน อู้ เจอทางลงด้วย ไหนๆก็กลับไม่ทันแหละ สักหน่อย
ตีมาเลย ตีมาเลย ฉันจะเอาแร่ ไปแล้ว ไปแล้ว เที่ยงคืนแล้ว
โอเค getting late รู้แล้วค่ะกำลังจะกลับไปนอนค่ะ เดี๋ยวเราเอา bee house ตั้งเลยนะคะ เพราะมันใช้เวลา produce นานอยู่ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค 3 โอเค เอาดอกไม้ใส่เข้าไป ไม่ได้จะดูเมล โอเค ใส่ไวโอเลต ใส่ทิวลิป โอเค เรียบร้อย เข้านอนค่ะ โอ้โห เล่นแบบยาวนานมากคลิปนี้2 ชั่วโมง เสร็จสิ้นวันที่ 16 17 ใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่อ้าวเรา craft ระเบิดได้แล้วอีกเลเวล2นะคะ แล้วก็มี skill point 1พาโบบวก1ด้วยยีวันโอ้โหวันนี้ทำไปได้ 4,000 กว่าบาท โอเค โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันยาวนานมากเลย ฝากติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。